ผ้าป่าดาราครั้งที่ สิบหก นะครับมูลนิธิเพื่อนศิลปินเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ไปมอบอาคารเรียนนะครับ หลังที่ แปด ให้กับโรงเรียนจารุสรบำรุงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนำโดยตัวแทนมูลนิธินะครับ ประธานมูลนิธิอาจิมริชัดและพี่ไก่วรายุทธ อีกหลายท่านเลยนะครับ บอกได้เลยว่าอาคารหลังนี้นะครับเป็นหลังที่ แปด และสร้างถูกต้องตามกฎ นะครับของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ รวมมูลค่ากว่า สี่ล้านแปดแสนบาท นะครับก็
ช่วงเย็นมีดาราอื้อเลยนี่
มีงานครับพิยุทธก็มีดารานะครับผมไปเล่นเกมกันไปตักไข่ดารากันไป
ฮะ ตาไข่
ตักไข่ดาราเขาเรียกว่าดารามีไข่
อ๋อ
ชิงโชค
มีแอนทองประสมเจมส์จิรายุ
โอ้ ถูกต้องครับผม
อเล็กธีรเดชมิ้นท์ชาลิดาน้องพรีม
นะฮะ ฮะสนยุคนะครับ
สนยุค แพทริเชียกู๊ดแล้วก็เอกคับข้างเลยนะฮะ
เยอะแยะมากมายนะครับ ปัญหามันคือ ก่อนหน้านี้นะครับมีคนนำกล้วยไม้มาบริจาคครับ
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะสร้างรายได้ให้กับมูลนิธินี้ก็เลยเลยนำกล้วยไม้นี้ไปจำหน่ายต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ปรากฏว่าเงียบ
เงียบกริบหนูเล็กตะโกนแหกปากอยู่พักใหญ่ไม่มีใครเอ่อหนูเล็กกากานะครับ
สุดท้าย อ่า
ไม่มีใครมาซื้อเลยสักพักหนึ่งเจมส์จิรายุเดินมายังไม่ได้แกะแอมอะไรเลยต้นไม้กล้วยไม้ขายพลึบ
ไม่ทันกับแอมเลย
หมดภายในพริบตา
อ่ะ ทั้งหมดนี้ไปฟังเสียงดูนะฮะ
นะฮะ
ขอโทษนะคะ ขายแต่ห้าโมงถึงตะกี้ประมาณสี่ห้าชั่วโมงขายได้สามต้น
อะไรนะ
เจ๊ตีมาโอ๊ยเกือบหมดเลยค่ะห้าสิบต้น
หมดเลย
ปกติเต็มนะคะ ตอนนี้โล่งเลย โล่งแล้ว ไม่ต้องทำมาหากินแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปทำละครเหมือนเดิมแล้ว
โอ้ยไม่เลยครับจริงๆแล้วก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมสนุกแล้วก็มาร่วมทำบุญกันด้วยทำบุญร่วมชาติกันครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกันมาเล่นเกมช่วยกันมาทำบุญแล้วก็ได้รับความสนุกสนานกลับไปด้วยนะคะก็ยังไงถ้าเกิดว่าปีหน้าจะจัดที่จังหวัดไหนอีกใครอยู่ใกล้ก็อย่าลืมมาร่วมร่วมเล่นกันอีกนะคะร่วมทำบุญกันอีกค่ะ
ก็โอเคนะครับถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับเพราะคนก็เยอะแล้วคนก็มางานของเราแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจกับสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขนะคะ
ก็คนมาทำบุญเยอะค่ะก็ดีใจที่ที่ของสลากอะไรก็ขายได้เยอะมากเหมือนกันค่ะหวังว่าเราจะมีเงินใช้สำหรับโรงเรียนต่อไป
ครับผมก็อย่าลืมนะครับผมตอนบอกว่าเงินที่จัดตอนหัวค่ำนะครับได้กว่า เก้าแสน บาทโดยจะนำไปสมทบเพื่อสร้างอาคารเรียนในปีต่อไปนะครับปีที่เก้าครับ
ตั้งใจจะสร้างพร้อมกันสี่หลังเลย
หลัง สี่หลังสี่ภาคสี่โรงเรียนนะครับหลังที่เก้าเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับพี่ยุทธ
นี่ฮะ
นะเอางี้ดีกว่าก็คือถ้าใครมีจิตบริจาคนะครับหนูก็เดี๋ยวรบกวนขึ้นหมายเลขบัญชีให้หน่อยนะครับสมทบกัน
อ่าได้ได้